วันนี้จะพูดตรงไปตรงมานะ แล้วก็จะบอกเลยว่าทำยังไง ปัญหาที่คนส่วนใหญ่เจอ คือคุณไปโฟกัสกับ how ในการหาเงิน แต่คุณไม่รู้ว่าจุดที่เงินไม่เข้าอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่มันอยู่ที่ภายใน คุณไปเรียน how ผมมีสอน how ผมมีสอนนะ ผมมีคุณไปเรียน how อาจจะไปเรียนการทำคอนเทนต์ อาจจะไปเรียนการขาย บางคนตัดเย็บผ้าไปเรียนตัดเย็บผ้า บางคนเรียนทำอาหารอ่าผมเป็นเชฟเรียนทำอาหาร บางคนอาจจะไปเรียนอะไรอ่ะวิศวะ บางคนไปเรียนหมอ คือคุณไปเรียน how ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น how ที่เป็นวิชาชีพ หรือเป็น how ที่เป็นเอ่อเอ่อเกี่ยวกับเรื่องการขายและการตลาด แต่คุณแปลกใจไหมว่าทำไมตัวเองยังไม่รวย เพราะจุดที่ปลดล็อกความรวย มันไม่ใช่ how ฮะ มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก ไม่ใช่สิ่งที่สิ่งที่คุณจับต้องได้ แต่มันคือสิ่งที่อยู่ภายใน จดคำพูดแรกผมไว้เลยนะฮะ คำนี้แรงมากผมจะบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ยอดตก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินไม่เข้า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นหนี้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเรียกว่ามี money problem หรือมีปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่ปัญหาอยู่ที่ภายใน ปัญหาภายในไม่ใช่ตับไตไส้พุงนะฮะ แต่ภายในคือความคิดหรือตัวจิตใต้สำนึกมันบล็อกคุณไว้อยู่ มันบล็อก มันบล็อกคุณเอาไว้อยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ crack มันได้ ปัญหาที่คุณเห็นอยู่ภายนอกมันจะหายไปด้วย เดี๋ยววันนี้หลายคนบอกว่า เอ๊ะ Coach Bank พูดเป็นวิทยาศาสตร์หรือเปล่า ผมจบวิศวะนะครับ ดังนั้นไม่ต้องไม่ต้องกลัวสิ่งผมพูด คือ proof ด้วยวิทยาศาสตร์แล้ว proof ด้วยวิทยาศาสตร์ proof ด้วยรางวัลโนเบลตัวล่าสุดที่ปลายปีที่แล้ว มีคนเพิ่งจะได้อันนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ เป็นวิทยาศาสตร์นั้นใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ ใครที่มีปัญหาอย่างที่ผมบอก ใครที่มีชีวิตเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ลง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  บางดูดีปุ๊บเดี๋ยวก็ร่วง ฟัง วันนี้คุณจะรู้คำตอบทั้งหมดนี่ผมเตรียมมาไว้เป็นปึ้ง เห็นไหมผมเตรียมมาไว้วันนี้ผมจะมาสอนพวกคุณตั้งใจฟังให้ดี ข้อที่หนึ่งเลย คุณต้องรู้ว่าสรรพสิ่งใด ๆ ในจักรวาลนี้ทั้งหมด สรรพสิ่งใด ๆ ในโลกนี้ทั้งหมด มันเป็น vibration หรือมันเป็นเพียงเพียงแค่ energy เงินเป็นเพียงแค่ energy หรือเงินเป็นเพียงแค่พลังงานครับ คุณกำลังฝึกในการควบคุมพลังงาน คุณกำลังฝึกในการควบคุมพลังงานไอ้ผมพูดเป็นวิทยาศาสตร์หรือเปล่าพูดเป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้นะฮะผมจะบอกว่าสิ่งที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ย สิ่งที่อยู่ในร่างกายเรามันคืออันเนี้ยไม่ใช่มือถูกไหม อันเนี้ย ไม่ใช่มือ เพราะถ้าคุณซูมมาคุณจะเห็นอะไร โมเลกุลเล็กกว่าโมเลกุลคืออะตอมเล็กกว่าอะตอมก็จะเป็นโปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอนเล็กกว่าโปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอนมันคือสิ่งที่เรียกว่าควอนตัม ควอนตัมผมคิดว่ามันเล็ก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 มากๆแล้วควอนตัมตัวเนี้ย สิ่งที่เล็กที่สุด มันไม่ใช่เป็นเม็ดควอนตัมฮะ สิ่งที่เล็กที่สุดมันไม่ใช่เป็นเม็ดควอนตัม แต่สิ่งที่เล็กที่สุดมันคือไอ้ควอนตัมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเม็ด เหมือนเม็ดถั่วไม่ใช่ แต่มันคือคลื่น นั่นแปลว่าร่างกายเราเนี่ยถ้าเกิดคุณซูมผมมาเรื่อยๆซูมใช้กล้องที่มันดีมากๆซูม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 มาเรื่อยๆคุณจะเห็น Coach Bank เป็นคลื่นฮะ คุณจะเห็นโต๊ะ ที่คุณนั่งอยู่ตรงเนี้ยคุณจะเห็นมือถือที่คุณดูผมอยู่เนี่ย คุณเห็นว่ามันเป็นพลาสติกใช่ไหมมันมันเป็นพลาสติกเคสมือถือคุณแต่คุณซูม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 เข้าไปสุดท้ายจะเป็นคลื่น เงินทั้งหมดในโลกนี้มันคือคลื่น สิ่งใดๆในโลกนี้มันคือคลื่น เหตุการณ์ใดๆในโลกนี้มันคือคลื่น situation หรือเหตุการณ์ทั้งหมดมันคือคลื่น ทำไมลูกค้าเดินผ่านหน้าร้าน คุณเคยเดินผ่านหน้าร้านไหมบางร้านสมมุตินะคุณอาจจะไปเจอร้านที่ขายของเหมือนกัน ทำไมคุณอยากเข้าร้านนี้มากกว่าเข้าอีกร้านหนึ่งคุณเคยเป็นปะ คุณอาจจะอย่างสมัยก่อนนะ สมัยก่อนผมเคยไปเดินพันทิปคุณเคยไปเดินพันทิปไหม จะไปซื้อคอมต้องไปที่ไหนพันทิป พันทิปแม่งขายของเหมือนกันหมดทุกร้าน รับประกอบคอมเหมือนกันหมดทุกร้าน ประกอบคอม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 ขายคอมขายโน้ตบุ๊กขายคอมขายโน้ตบุ๊กหรือวันนี้คุณไปตามห้างก็ได้ คุณไปตามห้างก็ได้มันก็จะมีร้านขายคอมหลายๆร้าน ร้านขายมือถือหรือตู้ตู้ขายมือถือหลายร้านถูกป่ะตู้กระจกอะ ทำไมคุณอยากจะเข้าร้านนี้แต่คุณไม่อยากเข้าร้านเนี้ย บางทีร้านเนี้ยคุณอยากเดินผ่านเลย แต่ร้านนี้คุณรู้สึกอยากเข้า ทำไมเราเจอคนคนนี้ เรารู้สึกถูกชะตา แต่เจอคนคนนี้เรารู้สึกไม่ถูกชะตา จริงๆมันคือเรื่องนี้ฮะ จริงๆมันคือเรื่องของระดับ หรือเลเวล ของพลังงานนะ ถ้าคุณอยู่ในระดับเลเวล ของพลังงานที่เป็นบวก คุณจะได้ ลูกค้าแล้วจะได้ลูกค้าดีๆแต่ถ้าคุณอยู่ในระดับพลังงานเลเวลที่เป็นลบ คุณจะได้ลูกค้า จัดหนึ่งจะไม่ได้ลูกค้าหรือถ้าจะได้ จะเป็นลูกค้าเวอร์ชั่นสวยๆฮะ คุณเคยเจอลูกค้าเวอร์ชั่นสวยๆไหม คืออะไรแม่งก็เป็นปัญหาไปหมดอะ ไอ้นู่นก็เป็นปัญหาไอ้นี่ก็เป็นปัญหา TikTok เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับขอช่วยกันแชร์ ขอช่วยกันแชร์ขอสักคนละห้าแชร์ได้ไหมให้ถึงสักสามร้อยแชร์ได้ไหมให้ถึงสักสามร้อยแชร์นะครับในในเฟซเหมือนกันนะวันนี้ผมขอสักสามร้อยแชร์ ขอสักสามร้อยแชร์นะครับ ดังนั้น money มันคือ energy money มันคือพลังงาน แล้วพลังงานตัวเนี้ย คุณฟังให้จบนะคุณฟังให้จบนะเรื่องนี้ลึก money เนี่ยมันคือพลังงาน พลังงานมันเกิดจากอารมณ์ ของของคน อารมณ์ของคนทำให้เกิดพลังงานได้ไหมทำให้เกิดความถี่ได้ไหม คุณเคยตื่นเต้นซะจนอยากจะกระโดดไหม ตื่นเต้นแล้วว้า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 วอยากจะกระโดดเคยไหม แล้วคุณเคยซึมเศร้าแบบ คิดแล้วซึมเศร้าแล้วก็แบบไม่อยากจะทำอะไรอยากอยู่คนเดียวเคยปะ คุณเห็นไหมว่าแค่อารมณ์คุณข้างในเปลี่ยน พลังงานคุณเปลี่ยน พลังคนจีนก็บอกว่า ให้ยิ้ม คนจีนก็บอกว่าให้ยิ้มเพราะอะไรเพราะเวลาคุณยิ้ม พลังงานคุณเปลี่ยนคุณจะดึงดูดลูกค้าเข้ามา คุณคือคุณเวลคัมไง บางคนยิ้มเองไม่ได้ก็ต้องไปเอาตุ๊กตาสังกระจาย เอาอัญเชิญพระสังกระจายมาวางอัญเชิญนางกวักมาวางแต่จริงแล้วคุณสามารถเป็นนางกวักให้กับร้านคุณได้นะคุณสามารถเป็นนางกวักให้กับชีวิตคุณได้กวักเงินกวักทองเข้ามาคุณสามารถเป็นไอ้ไอ้อะไรนะแมวกวักให้ชีวิตคุณได้ เพราะ คุณอยากได้เอาคีย์ไปเลยนะ คุณอยากได้เงินเท่าไหร่ คุณแค่ทำ ไวเบรชั่นในใจ ให้เทียบเท่ากับเงินก้อนนั้น ถ้าคุณทำไวเบรชั่นในใจให้เทียบเท่ากับเงินก้อนนั้น เงินก้อนนั้นที่คุณต้องการ มันจะไม่มีทางเลย ที่จะ ไปที่อื่น มันจะถูกดูดมาหาคุณ โดยทันที คุณไม่ต้องวิ่งไปหา คุณไม่ต้องวิ่งไปหาหน้าที่คุณคือปรับ ไวเบรชั่น ให้เทียบเท่าเงินก้อนนั้น แล้วให้คุณสามารถดึงเงินก้อนนั้น มันจะดึงตัวเองนะโดยที่คุณไม่ต้องวิ่งออกไปหานะ เลิกความคิดวิ่งออกไปหาเงิน คุณเคยเจอคนประเภทหนึ่งไหม <coughs> สมัยก่อน ผมรู้จักอยู่คนนึง คุณอาจจะอาจจะเจอคนประเภทนี้ ปกติแล้วโชว์รูมรถเนี่ย เขาจะมีการผลัดเวรกันเฝ้า เขาจะมีการผลัดเวรกันเฝ้าถ้าลูกค้า walk in เข้ามาสมมติว่า ในกอเฝ้าวันจันทร์ ในขอเฝ้าวันอังคารในคอเฝ้าวันพุธอะไรเงี้ยเขาก็จะสลับเวรกันคนหนึ่งเช้าคนหนึ่งบ่ายอะไรต่างๆเพื่อถ้าลูกค้า walk in เข้ามาลูกค้าเดินเข้ามาโดยที่ไม่ได้นัดหมาย <coughs> เดินเข้ามาเจอ ลูกค้าเดินเข้ามาเจอเซลล์คนไหน ค่าคอมก็เป็นของเซลล์คนนั้น แต่มันจะมีเซลล์บางคนฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไอเนี่ยไปนั่งอ่ะ เมื่อนั้นลูกค้าจะเข้ามาหามันเยอะ ถ้าใครเคยจัดงานบูธอย่างผมเองเนี่ยผมเคยออกงานบูธตามพวกไบเทค ผมจะรู้เลยว่าถ้าเอาเซลล์คนนี้ไปนั่งอ่ะ ไม่ใช่ว่าสวยไม่ใช่ว่าหล่อนะ ถ้าเอาเซลล์คนนี้ไปนั่งเนี่ย ลูกค้าจะเข้ามาหามันเยอะ ลูกค้าจะเข้ามาเต็มเลย แต่ถ้าเอาเซลล์คนอื่นไปนั่งต่อให้สวยกว่าหล่อกว่าผม train วิธีการพูดเหมือนกันหมดแต่ไม่ work สังเกตไหมว่าเพราะอะไร บางคนแบบนี้นะครับ บางคนเขาเรียกถ้าเกิดตามตำราไทยเขาเรียกเป็นดวงนางกวัก ก็คือไปนั่งแล้วเหมือนกับเป็นนางกวักแต่จริงไม่ใช่จริงๆแล้วมันคือตรงนี้ฮะ แล้วมันก็จะมีเซลล์บางคนที่ ทำไมไม่รู้คุยกับมันมีแต่ลูกค้าที่มันไม่ไม่ค่อยดีอ่ะ ในขณะที่แต่ละในขณะที่บางคนเจอลูกค้าปิดง่ายตลอดเลย หรือบางคนเจอโอกาสที่เข้ามาในชีวิต แบบส้มหล่นตลอดเวลา แต่บางคนโอกาสทุกโอกาสนะ ขนาดพยายามถึงที่สุดแล้วนะ สุดท้ายตกมาตายเพื่อนผมเนี่ย พยายามถึงที่สุดนะ พยายามอ่านถึงถึงที่สุดเพื่อจะไปสอบ สุดท้าย วันสอบ ท้องเสีย ทั้งที่แม่งกินแบบข้าวไข่เจียวนะฮะ มึงท้องเสียไงกับข้าวไข่เจียวซึ่งแม่ทำ <laughs> ข้าวไข่เจียวไม่มีมันไม่มีโอกาสท้องเสียเลยแต่มันก็ท้องเสีย โอกาส ในชีวิตอ่ะ มันจะวิ่งไปหา คนที่มีไวเบชั่นเดียวกับโอกาส และความซวยในชีวิต มันจะวิ่งไปหาคนที่มีไวเบชั่นเดียวกับความซวยครับ คนที่มีไวเบชั่นกับโอกาสคุณจะเจอโอกาส แต่คนที่มีไวเบชั่นเดียวกับความซวยคุณเคยเจอไหมบางคนชีวิต ไอ้ช่วงดวงตกอะ ช่วงดวงตกคือช่วงไหนรู้ป่ะ ช่วงที่คุณคุม vibration ไม่ได้เว้ยพอคุณคุม vibration ไม่ได้ใช่ป่ะตกหนึ่งคุณจะเจอตกสองคุณจะเจอตกสามคุณจะเจอตกสี่ ตกแรกอาจจะอาจจะรู้สึกเริ่มหงุดหงิดจากคนในครอบครัวตกสองเงินเริ่มหาไม่ได้ตกสามลูกค้าเริ่มไม่เข้าตกสี่ลูกค้าที่เข้าเริ่มมีปัญหาคุณจะเรียกช่วงนั้นน่ะว่าดวงตก แต่ช่วงดวงเฮงดวงขึ้นคืออะไรคือ vibration ของคุณแม่งขึ้นตอนนั้นพอดีฮะ vibration ของจังหวะนั่นคือคุณแบบ คุณเคยมีจังหวะดวงขึ้นไหมทำอะไรเหมือนจับหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองตลอดเลยอ่ะ นี่คือจังหวะที่มันดวงขึ้นนะ เพราะนั้นวันนี้คุณเข้าใจในสิ่งที่คุณจะ control ถ้าคุณแค่รู้วิธีการ control vibration คุณสามารถ control ดวงได้ คุณสามารถ control ดวงคุณได้อยู่ในกำมือผมให้เป็นหนึ่ง key แล้วกัน key ที่สำคัญที่สุดคือ คือ meaning ครับ meaning หรือความหมายสำคัญที่สุดเพราะ meaning หรือความหมายที่คุณให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันจะไปกระทบกับอารมณ์ เมื่อกระทบกับอารมณ์เสร็จปั๊บ มันจะทำให้เกิด vibration ที่ต่างกัน สมมุติ อ่าผมถามว่าสมมุติว่า คุณนัดแฟนไว้ทุ่มหนึ่ง แฟนคุณมาทุ่มครึ่ง คุณมี choice ที่จะเกิด meaning ได้สอง choice choice แรกก็คือว่า ใช่เซ เดี๋ยวนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนี่ เมื่อก่อนนะตรงเวลา มาปั๊บตรงเวลาเดี๋ยวนี้ ให้เอ่ออะไรอ่ะฉันไม่สำคัญแล้วใช่ไหม นัดทุ่มหนึ่งมาทุ่มครึ่งคำถามคือถ้าทำอย่างนี้ vibration เกิดอะไรขึ้น vibration คุณขึ้นหรือลงครับ ขึ้นหรือลงอ่ะเขียนมาถ้าเกิดผมให้ meaning อ่ะสมมุตินัดนัดเขาไว้ ทุ่ม มาทุ่มครึ่งนัดกินข้าวทุ่มหนึ่งมาทุ่มครึ่งแล้วผมให้ vibration อย่างเงี้ยผมให้ผมให้ความหมายไปอย่างเงี้ย มันขึ้นหรือลงฮะอ่ะพิมพ์มา ลงถูกไหมลงผมพลิก meaning ใหม่ผมบอกว่าเฮ้ยเนี่ยรถติดมากเลยนะทุ่มหนึ่งเนี่ย ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยพยายามที่จะทำมาหากินสร้างครอบครัวสร้างฐานะ ฉันรู้เลยนะว่าเธอทำงานหนักมากช่วงนี้มีประชุมและฉันเนี่ยนัดก็ไกลอยู่เหมือนกันว่าฉันอยากจะกินเนี่ยขนาดเธอ ออกจากออฟฟิศหกโมงครึ่งเนี่ย นั่งรถฝ่ารถติดมาเนี่ยขับรถฝ่ารถติดมาเนี่ย ถึงเนี่ยทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งเนี่ยโอ้ขอบคุณมากๆเลย หนึ่งขอบคุณมากเลยที่ปลอดภัยสองขอบคุณมากๆเลยที่ตั้งใจฝ่ารถติดมาขนาดนี้ แสดงว่าเธอเนี่ยทำเพื่อฉันจริงๆคำถามคือถ้าผมใส่ meaning ไปเนี่ยเรื่องขึ้นหรือเรื่องลงฮะ เรื่องเกิดอะไรขึ้น ขึ้นทันทีถูกป่ะดังนั้น เรื่องใดเรื่องหนึ่งอะ เรื่องนี้มีในพระไตรปิฎกนะครับ เรื่องที่ผมพูดมีในพระไตรปิฎกนะครับ เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ example นี้นะแต่เป็น example อื่น นะครับมันอยู่ที่คุณสร้าง meaning มันเคยมีอยู่คนหนึ่ง ในอยู่ในพระไตรปิฎกด้วยอ่ะเดี๋ยวอาจจะหาว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ไม่สอดคล้องกับศาสนาพุทธหรือเปล่าหรือศาสนาอื่นหรือเปล่า นะมีอยู่ครั้งหนึ่ง มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เขาไปจำไม่ผิดว่าถามพุทธเจ้าหรือถามพระอรหันต์ผมจำไม่ได้ เขาเนี่ยสามีเขาเป็นนายพรานสามีเขาเป็นนายพรานเขาต้องไปล่า เขาต้องไปล่าล่าเสือล่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะเป็นล่ากวางล่าอะไร เมียเนี่ย มีหน้าที่ที่จะคอยเตรียมอุปกรณ์ให้กับสามีในฐานะผู้ช่วยสามี เมียก็ต้องมีหน้าที่รับมีดรับอะไรให้ทีนี้ เมียเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเมียรู้สึก guilty มากรู้สึกผิดในใจมากเพราะเขาไปให้ meaning ว่าเขามีส่วนช่วย สามีในการฆ่า สัตว์เหล่านั้น เขามีส่วนช่วยสามีในการฆ่าสัตว์เหล่านั้น รู้สึกเขาจะไปถามถ้าจะไม่จะไม่ผิดนะฮะไปถามพุทธเจ้า เอ่อพุทธเจ้าก็จะบอกว่า ไม่ใช่ คุณอย่าไปตีความ meaning นั้น คุณคิดซะว่า คุณมีหน้าที่ ปฏิบัติสามี ช่วยสามีเพราะสามีเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาทำมาหากินเพื่อเลี้ยงครอบครัวนั้นคุณแค่เตรียมอุปกรณ์ทำมาหากินเขาเขาจะเอาไปทำอะไร เราไม่รู้ เรามีหน้าที่ช่วย support เขา แค่นั้นเหมือนช่วยจัดกระเป๋าอะอารมณ์เหมือนกับช่วยจัดกระเป๋าเขาไปช่วยช่วยจัดกระเป๋าให้เขาไปต่างประเทศอะแต่เขาจะไปต่างประเทศก็จะไปทำอะไรเราไม่รู้แหละ เราถือว่าเราช่วยแค่ขอบเขตแค่นี้เห็นป่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยนการตีความ meaning ใจคุณสบายขึ้นไหม vibration คุณเปลี่ยนไหม vibration คุณจะ up ขึ้นทันทีนะ พอ vibration คุณ up ขึ้นทันทีปั๊บ ชีวิตคุณเปลี่ยนไป เพราะ meaning และความหมายที่คุณให้กับสิ่งสิ่งนั้นน่ะ มันเปลี่ยน แล้ว energy หรือระดับพลังงานคุณจะปลดล็อกจิตใต้สำนึกได้ยังไงถูกไหมวันนี้เราคุยว่าคุณจะปลดล็อกจิตใต้สำนึกให้เงินวิ่งเข้ามาหาเราได้ยังไง โดยที่เราไม่ต้องออกไปหาเงินให้มันเหนื่อย คุณต้องเริ่มจากการสร้าง vibration ให้อยู่ในระดับเลเวลเดียวกับ กับเงินก่อนนะ ผมจะพาคุณ warp เข้าไป อยู่ในสถานอยู่ใน vibration ของจำนวนเงินที่คุณต้องการ ผมจะพาคุณ warp เข้าไปอยู่ใน vibration ของจำนวนเงินที่คุณต้องการพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับถ้าใครอยู่บ้านอยู่ในสถานอยู่ในอาจจะอยู่ในห้องนั่งเล่นอยู่ในห้องอะไรพวกนี้นะฮะก็ หลับตา หลับตาไม่ต้องใครพิมพ์ว่าพร้อมมานั่นก็คือแปลว่าคุณพร้อมมาแล้วนะครับถ้าผมยังไม่ลืมตาอย่าเพิ่งลืมตานะฮะ หลับตาครับ หลับตา แล้ว ตอบคำถามผมในใจ ว่า เงิน ที่คุณ อยากได้ต่อเดือน เดือนละเท่าไหร่ ไม่ต้องพิมพ์มานะ ตอบในใจตอบในใจผมจะให้เวลา เอาตัวเลขที่ผุดมาเลยถ้าไม่มีผิดไม่มีถูก ไม่มี ว่าไม่ได้ขึ้นกับความสามารถคุณเอาเป็นว่าตัวเลขที่คุณอยากได้อะอยากล้วนๆอะไม่ต้องขึ้นกับความสามารถไม่ต้องขึ้นกับ background ชีวิตไม่ต้องขึ้นกับว่าคุณมีการศึกษาขนาดไหนไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าพูดมากพูดตัวเลขมากไปแล้วจะรู้สึกผิดในใจเอาคำความรู้สึกผิดในใจออกไปให้หมดเอาความรู้สึกที่ว่า พูดตัวเลขมากไปจะรู้สึกละอายออกไปเอาเอ้ยฉันเกิดมาจนแล้วฉันจะไปกล้าคาดหวังจำนวนขนาดนี้เหรอเอาออกไป วันที่ผมอ่าเล่าให้ฟังวันที่ผม เงินเดือนหมื่นห้า ต่อเดือนได้หมื่นห้าผมตั้งเป้าแรกอยู่ที่เดือนละล้าน วันที่หมื่นห้านะผมกล้าตั้งอยู่ที่ล้านหนึ่งซึ่งมันก็โอเวอร์กว่าหมื่นห้าหมื่นห้าแสนห้าล้านนี่คือขึ้นมาเกือบ เท่าไหร่อ่ะสิบเท่าเกือบร้อยเท่านะ ตอนนี้เกินไปมหาศาลแล้วอะ ใครที่ ให้คุณนึกตัวเลขในใจตัวเลขเท่าไหร่ก็ได้ เอาแบบที่ไม่มีความ ไม่มีข้อจำกัดใดๆสมมุติว่าพูดกับ จินนี่ตะเกียงวิเศษเลยอะนะครับเอาไปหยิบตะเกียงวิเศษมา สมมติคุณบอกกับจินนี่ได้บอกกับจินนี่มีตะเกียงวิเศษ บอกกับจินนี่ได้ว่าเท่าไหร่บอกกับจินนี่ได้ว่าเท่าไหร่ถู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 มีถูไหมมีถูด้วยถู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  ถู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 แล้วบอกกับจินนี่แล้วจินนี่จะเสกให้เท่าไหร่ดูแล้วใช่ไหมครับโอเคถ้าคุณรู้แล้ว คำถามที่สอง คำถามที่สองผมอยากจะให้คุณเนี่ยจินตนาการ จินตนาการ ว่าคุณได้ตัวเลขนั้นแล้วณบัดนี้ โอมเพียงครับ จินนี่บอกว่าสมมติถูแล้วปุ๊บจินนี่ออกมา ต้องการตัวเลขนั้นใช่ไหมเจ้านาย ได้เลยครับเจ้านาย ปิ้ง จินนี่เสกให้คุณบัดเดี๋ยวนี้ครับ คุณเห็นภาพนั้นไหมถ้าคุณมีเงินขนาดนั้นคุณจะแต่งตัวยังไง ถ้าคุณมีเงินขนาดนั้นบ้านคุณจะเป็นยังไง ถ้าคุณมีเงินขนาดนั้นครอบครัวคุณจะเป็นยังไงลูกคุณจะเรียนที่ไหน ถ้าคุณมีเงินขนาดนั้นพ่อแม่คุณจะอยู่ยังไงถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ ถ้าคุณมีเงินขนาดนั้น คุณจะมีไลฟ์สไตล์แต่ละวันเป็นยังไง เห็นภาพให้ชัดครับ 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 อืมผมไม่ได้คุณคิดถึงเหตุผลนะฮะ คุณไม่ต้องคิดนะครับว่ามันจะมายังไง Fuck the how ฮะ ช่างแม่งวิธีการก่อน ผมบอกให้คุณจินตนาการ นี่จินตนาการล้วนๆนะครับ เหมือนคุณเขียนนิยายเขียนการ์ตูนเลยนะฮะ ว่าถ้าเกิดคุณจะวาดตัวคุณเองให้มันมีชีวิตแบบนั้นเนี่ย คุณจะวาดตัวคุณเองยังไง คุณจับความรู้สึกนั้น คุณมีความสุขกับไอ้กับตัวคุณในช่วงเวลานั้น ในในการ์ตูนที่คุณวาดตรงนั้น คุณสัมผัสความสุขนั้น คุณเสพความสุขนั้น คุณอาจจะมีรอยยิ้มมุมปาก คุณอาจจะมีรอยยิ้มมุมปาก ที่มีความสุขกับตอนนั้น อาจจะมีรอยยิ้มมุมปากที่คุณกำลังส่งลูกไปเรียนอินเตอร์ อาจจะมีรอยยิ้มมุมปากที่คุณกับแฟนกำลังไปเที่ยวต่างประเทศ อาจจะมีรอยยิ้มมุมปากที่คุณจะได้พาแม่ไปเที่ยวยุโรปด้วยกัน อาจจะมีรอยยิ้มมุมปากที่คุณจะได้นั่งรถในคันที่คุณอยากได้ เสร็จหรือยังฮะ feel ความรู้สึกนั้น รู้สึกความรู้สึกนั้น feel ความรู้สึกนั้นฮะ feel ความรู้สึกนั้น ให้ได้ สัมผัสขยายความรู้สึกนั้นให้ใหญ่ ขยายความรู้สึกนั้นให้ใหญ่ คลุกเอาตัวเองเข้าไปคลุกเข้าไปจุ่มในความรู้สึกนั้นเขาเรียกเข้าไปเกิดกลัวเข้าไปจุ่มถึงความมีความสุขวันนั้น ใจคุณจะเต้นแรงมากเลยตอนนี้นะตึบตับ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 ใจคุณอาจจะเต้นแรงมาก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 ในตอนนั้นนะถ้าคุณจำและผมอยากบอกว่าให้ให้คุณจำความรู้สึกนั้นนะจำให้ได้จำให้ได้แม่นๆนะความรู้สึกที่คุณมีตอนนี้จำให้ได้แล้วตราตรึงมันเข้าไปในหัวใจแล้วบอกกับตัวเองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันจะเรียกความรู้สึกนี้ฉันจะสามารถเรียกกลับมาให้ได้แบบดีดนิ้วครับดีดนิ้วปั๊บความรู้สึกนั้นกลับมาทันทีดีดนิ้วปั๊บความรู้สึกนั้นกลับมาทันทีถ้าใครเสร็จแล้วลืมตาครับนี่แหละครับความรู้สึกตรงนี้แหละที่คุณรู้สึกเมื่อกี้ความรู้สึกที่คุณรู้สึกเมื่อกี้นี้แหละครับ นั่นน่ะคือ vibration ที่คุณต้องรักษาให้ได้ตลอด แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักษา vibration นี้ได้ตลอด เงินจะไม่มีทางที่จะไม่เข้ามันเงินเงินมันจะใช้คำนี้เลยครับถ้าคุณรักษา vibration แบบนั้นได้ตลอด เงินจะทุรนทุรายเมื่อไม่ได้วิ่งมาหาคุณ ผมพูดคำนี้จริงๆเงินจะทุรนทุรายเมื่อไม่ได้วิ่งเข้ามาหาคุณ เงินจะดิ้น เงินจะเงินจะทุรนทุราย จะกระเสือกกระสน วิ่งเข้ามาหา คุณแบบไม่ลืมหูลืมตาคุณเคยรู้สึกคิดถึงใครมากๆจนอยากวิ่งโผล่เข้าไปก่อนนะเงินจะรู้สึกอย่างนั้นทันที เมื่อคุณรักษาโฟลแบบเมื่อกี้ได้คุณปีนต้นไม้หนีเงินจะปีนต้นไม้ตาม คุณดำน้ำหนีเงินจะดำน้ำตาม คุณวิ่งไปหลบในห้องเงินจะวิ่งไปตาม ขออย่างเดียวคือคุณรักษาโฟลนั้นให้ได้ครับ มีเรื่องหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมไปเนปาลมาแล้วก็ อยากจะอยากจะได้ภาพเขียนอยู่ภาพหนึ่งอยากจะได้ภาพเขียนอยู่ภาพหนึ่งคือเนปาลเนี่ยติดติดกับทิเบตแต่ว่าเขาก็มีภาพเขียนของพระทิเบตผมอยากได้มากแต่ผมเลือกไม่เป็นผมไม่รู้ว่าแบบไหนถึงจะดีนะครับเขาเรียกเป็นภาพเขียนของพระทิเบต ผมอยากได้มากอยากได้มากแล้วก็ไม่รู้จะเอากลับไทยยังไงด้วย นะครับไม่รู้จะเอากลับไทยยังไงด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมเราก็ดูไม่เป็นถูกไหมนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ผมก็ใช้วิธีการนี้ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ผมไปทานข้าวกับ ไปทานข้าวกับจริงๆไม่ได้ขออนุญาตเขามาเล่านะเอาว่าผมไปทานข้าวกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เป็นผู้ใหญ่มากๆท่านหนึ่ง นะครับเป็นผู้ใหญ่มากๆท่านหนึ่งนะฮะเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ในประเทศไทยท่านหนึ่ง ปรากฏว่า ท่าน คุณเชื่อไหมว่าท่านให้ รูปแบบเดียว กับที่ผมไม่ได้โพสต์เฟซนะผมอยากได้แบบนี้นะแต่คือท่านให้รูปแบบเดียวกับที่ผมต้องการ เป๊ะๆครับ โดยที่ท่านไม่รู้ผมไปเนปาลมาด้วย แล้วผมไม่ได้เคยเกริ่นในเรื่องนี้ให้ให้ใครฟังเลยด้วยว่าผมอยากได้แบบนี้ ท่านให้รูปเดียวเป๊ะๆผมบอกแล้วไงเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปรับไวเบรชั่นได้ทุกสิ่งที่คุณขอมันจะเป็นจริงได้ในทันทีท่านเมตตาให้ผมมา เป๊ะๆพูดแล้วนี่ขนลุก จริงๆพูดนี่ขนลุกมากเลยคือถ้าแค่คุณ Control vibration ของตัวเองได้นะ ผมเองเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ยึดติดกับ how มาก เมื่อก่อนผมเป็นราชาแห่ง how อะ มาถามผมเลยครับว่ามีกระบวนการผมมีกระบวนการหนึ่งสองที่ผมเป็นราชาแห่ง how แต่วันนี้ผมบอกแล้วว่าสิ่งที่เหนือ how คือ mindset สิ่งที่เหนือ how คือ vibration ถ้าคุณคุม vibration ได้ทุกอย่างจบผมบอกให้อีกอย่างหนึ่ง ทำไมเขาถึงมีคำสอนว่า ทำไมเขาถึงมีคำสอนว่า ให้ให้คุณทำบุญ ถ้าอยากรวยต้องทำบุญเคยได้ยินคำนี้ไหม บางศาสนาบอกว่าต้องทำกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ด้วยซ้ำไปนะ นะแต่ศาสนาพุทธก็บอกว่าต้องทำทานถึงจะรวยทำไมถึงเป็นแบบนั้นรู้ป่ะ จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นกุศโลบายครับ จะทำยังไงให้คุณมี feeling ของความรวยวะ จะทำไงให้คุณมี feeling ของความเหลือเฟือวะ วิธีการ ของการสร้าง feeling ของการเหลือเฟือคือ มึงเหลือเฟือซะจนมึงสามารถให้คนอื่นได้ไง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราให้เว้ย ถ้าสมมุติว่าคุณให้ด้วยใจที่รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเหลือเฟือฉันเหลือเฟือฉันให้ฉันเหลือเฟือฉันให้ฉันเหลือเฟือฉันให้ vibration มันจะสูงแต่ถ้าเกิดสมมติคุณมี vibration ว่ากูใส่สิบบาทแล้วกูสาธุขอให้กูได้ล้านหนึ่งขอให้กูได้สิบล้าน ไอ้นี่เลขลงทุนไอ้นี่ไอ้เนี่ยคือ feeling ของความขาดแคลนดังนั้นกุศโลบายของเขาคือคุณต้องให้ด้วย feeling ของความเหลือเฟือคุณเคยให้คุณเคยให้ด้วย feeling ความเหลือเฟือไหม ปัจจุบันเนี่ยผมเป็นคนที่ให้ด้วย feeling ของความเหลือเฟือตลอดนะพอเวลาผมไปสมมุติว่าผมไปกินข้าวอย่างเงี้ยนะฮะไปกินข้าวอย่างเงี้ย ต้องมีทิปละนะทิปสมมุติว่าใบเสร็จจะทิปยี่สิบบาทมั่งห้าสิบบาทมั่งร้อยหนึ่งมั่งเมื่อวานกลางคืน ไปทาน เอ่อเอ่ออาหารญี่ปุ่นนะฮะก็นักร้องก็ร้องก็เขียนเพลงใช่ไหมผมก็ทิป ไปคือเด็กรับรถมารับรถก็ทิปคือเราให้แบบให้แบบเหลือเฟือ อันนั้นหนึ่งบาทคุณให้แบบเหลือเฟือได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำเกี่ยวข้องกับ vibration ในขณะให้ดังนั้นทำไมคนที่ให้บ่อยๆให้บ่อยๆให้บ่อยๆแล้วจะรวยถูกไหมเพราะอะไรเพราะ vibration มัน up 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 เรื่อยๆครับ